เรามาดูการเมืองภาพใหญ่กันหน่อยนะครับพี่ตุ้มครับเริ่มจากเรื่องที่ฮอตมากๆในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็คือเรื่องที่รองประธานสภาคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยได้ติงพลเอกประยุทธ์นะครับนายกรัฐมนตรีกลางสภาที่ไม่มาตอบคำถามกระทู้สดของคุณพิธาเรื่องปัญหาปากท้องนั่นโน่นนี่นะครับวันนี้มีข่าวคุณอภิสิทธิ์ก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่าแค่ 1-2 ชั่วโมงยังบริหารเวลาไม่ได้แล้วจะบริหารประเทศได้ยังไงเรื่องนี้พี่ตุ้มมองไงฮะ
คือจริงๆอ่ะการตอบกระทู้สดเนี่ยนะครับ <coughs> คือคนที่มีวาทศิลป์ดีๆ จะสู้
ครับ
คุณอภิสิทธิ์ยกตัวอย่างว่าคนที่ตอบตลอดเวลาอยู่ในสภาไม่เคยหลบเลยคือคุณอภิสิทธิ์กับคุณสมัครสุนทรเวช ครับคือคนที่สามารถยืนและสู้ได้ครับ
ครับ
แต่ถ้าคนที่ปราศัยไม่เก่งพูดไม่เก่งเนี่ยก็จะพยายามหลบ ซึ่งคุณพลเอกแต่ผมไม่รู้ว่ารัฐธรรมนูญใหม่มันแตกต่างจากขอโทษอันนี้ผมรายละเอียดผมไม่ดีจริงๆคือว่าผมไม่รู้ว่ารัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย
อืม ครับ
ระบุชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่าว่าจะต้องมาตอบหรือยังไงเนี่ยครับทำให้พลเอกประยุทธ์ก็คือของเขาก็คือการหลบ
อืม
การมอบหมายแล้วมอบหมายเนี่ยแต่บังเอิญคุณประยุทธ์เนี่ยพลาดในเรื่องการมอบหมายมากมันอย่างที่ผมบอกครับเสร็จกับสำเร็จเนี่ยครับมันคนละเรื่องคือแกสั่งไปแล้วเพียงว่าเสร็จแล้วแต่ไม่ตามให้จบว่ามีใครไปจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉันคนทุกคนถ้าสามารถที่จะบอกว่าไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นข้างหน้าผมก็ไม่ว่างเรื่องอะไรผมจะต้องไปตอบปัญหาซึ่งผมไม่ได้ทำเพราะคนที่รับผิดชอบจริงเนี่ยถ้ามุดเป็นรัฐมนตรีคลังว่าการกระทรวงการคลังดูแลแล้วรู้เรื่องดีแล้วมอบหมายรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีช่วยไม่ได้ดูแลเรื่องนี้แล้วก็ต้องไปแบบ
ครับ อืม อืม ครับ
ไปตอบในเรื่องที่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยครับ
อืม
มันก็ลำบากฉะนั้นถ้าหัวหน้าก็คือคุณประยุทธ์ไม่ทำอะไรกับการที่ระบบนี้ที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย รัฐมนตรีต่อไปก็คือคุณมอบหมายเขาก็หลบเหมือนเดิมเท่านั้นเอง
ครับ อา
ครับ
ครับมีหวังจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไหมครับ
แต่ <laughs> ผมว่า มันเหลือไม่กี่เดือนแล้วครับทนทนไปหน่อย <laughs> คือเขาคิดว่าประชาชนคงทนได้กับเรื่องเหล่านี้แต่สิ่งสัญญาณที่เห็นก็คือ
เออๆ <laughs>
เสียงที่คุณที่คุณสุชาติตันเจริญ
อืม
พูดถึงพลเอกประยุทธ์
ผมกำลังจะ ครับอืม
แรงมาก
ใช่ครับ
พูดถึงสั่งแบบทหารแรงมาก
อืม
แบบนี้อย่าลืมนะครับที่ผมเคยบอกอยู่เสมอว่ายิ่งใกล้ 4 ปีเมื่อไหร่หมูจะไม่กลัวน้ำร้อน
<chuckles>
คือ หมูไม่กลัวน้ำร้อนคุณสุชาติตันเจริญสสไม่ใช่คุณสุชาติคนเดียวสสทุกคนในสภา ไม่มีใครรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยครั้งหน้าจะลงสมัครในพรรคเดิมหรือพรรคใหม่
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการถ้าคุณสุชาติพูดอย่างนี้แล้วคนเฮปรบมือได้คะแนน ผมว่าคุณสุชาติก็จะพูดอย่างนี้อยู่เรื่อยๆถ้าเขา
เออ
รู้ว่าตัวเขาเป็นดาวฤกษ์ก็คือว่าเขาสามารถลงสมัครพรรคไหนก็ได้นะครับ
อื
เขาก็ไม่จำเป็นต้องเป็นลงพลังประชารัฐก็ได้
ม
อย่าลืมนะครับสส
ครับ
เขตเพิ่มขึ้นเยอะนะครับจาก
อืม
350เป็น400 โอ้โหพื้นที่เยอะมากนะครับแล้วก็สสที่พรรคการเมืองทุกพรรคต้องการไม่ใช่สบัญชีรายชื่อนะครับ
ครับ
ถ้าย้ายพรรคสสเขตนั่นคือคนที่เขาต้องการ เพราะหมายถึงว่ามีฐานคะแนนเสียงเยอะมากและเป็นหนึ่งที่ได้
ครับ
ในขณะที่บัญชีรายชื่อจาก150เหลือ100คน นะครับ
ครับครับถ้าอย่างนั้นแล้วขออนุญาตต่อเลยแล้วกันนะฮะถึงประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะถึงนี้นะฮะคือ มันจะมีนัยยะทางการเมืองอะไรแอบแฝงหรือเปล่าเพราะนี่คือครั้งสุดท้ายแล้วแล้วนี่ล่าสุดเรื่องจับบ่อนที่รัชดานะฮะคุณชูวิทย์บอกว่าเนี่ยแหละคือเกมการเมืองในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจพี่ตุ้มคิดเห็นไงฮะเรื่องนี้
คือบ่อนรัชดาก็คืออย่างที่คุณชูวิทย์ผู้เขียนนะผมว่าอ่านกันคล้ายๆกันก็คือว่าเกมช่วงใกล้ๆอภิปรายเนี่ยมันต้องเคลียร์พื้นที่หน่อย
อ่า
อย่าให้เหมือนกับอภิปรายช่วงที่ผ่านมาที่เคยคุณชูวิทย์คนหนึ่งอ่ะตอนสมัยเป็นสสอยู่ที่หยิบเอาเรื่องในบ่อน ไปพูดในสภาได้เลยเป็นฉาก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 
ครับ
แล้วก็ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือถ้ากำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้เรียบร้อยอย่าให้เป็นปมและประเด็นขึ้นมานะ
อืม ครับ
ครับครับ
แต่ว่าในตัวของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะถึงนี้เนี่ยพี่ตุ้มคิดว่าฝ่ายค้านจะสามารถเผด็จศึกมีหมัดน็อกครม.รัฐบาลถึงขนาดนั้นไหมฮะ
โอ้โห มันมี2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือประเด็นเรื่องของเนื่องจากครั้งนี้เป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
แล้วใกล้เลือกตั้งใหม่ <coughs> สส ช่วงนี้ใกล้ที่จะต้องเลือกคือเรื่องจริงเขาคงเลือกช่วงสุดท้ายจริงๆแต่ตอนนี้บางที พรรคการเมืองที่ไหนที่อุดหนุนอยู่หรือสมมุติว่าคุณอยากโยกย้ายไปพรรคนี้ หรือเป็นงูเห่าหรือเป็นอะไรกันเนี่ยอาจจะมีการต้องการจากพรรคที่เป็นต้นสังกัดคือคนที่ พรรคที่เลี้ยงงูเห่าไว้เนี่ยต้องการให้งูเห่าแสดงตัว
ครับ
ต้องการโชว์ว่าแสดงตัวว่าคุณไม่ใช่รับเงินผมไปเรื่อยๆตลอดเวลาแล้วไม่ยอมทำอะไรเลยครั้งนี้ต้องแสดงตัวเลยนะครับในขณะเดียวกันสสบางกลุ่มที่คิดว่าจะย้ายมาอยู่ในพรรคฝ่ายค้านนะฮะอย่างสมมติว่าเพื่อไทยมีคนเชื่อมั่นกระแสแลนด์สไลด์แล้วอยากมาเนี่ยเพื่อไทยก็อาจจะอยากให้แสดงตัวมากขึ้นก็ได้นะครับฉะนั้นช่วงอภิปรายเนี่ยจะมีช่วงการแสดงตัวอยู่ระดับหนึ่ง กับอันที่สองก็คือว่าการอภิปรายครั้งนี้เนี่ย
อืม
มันเป็นถ้าดูจากเสียงจากพรบงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็ประเมินแล้วว่าคงไม่มีอะไรเพราะเสียงมันขาดกันมากนะครับ
ครับ อืม
แต่ขาดกันมากเนี่ย มันอาจจะหมายถึงภาพรวมๆแต่มันจะมีรัฐมนตรีบางคน ที่เป็นเป้าของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเองนะ คือมีสิทธิ์โดนแทงอ่ะ
อืม
คือพลเอกประยุทธ์อาจจะรอดพลเอกประวิตรอาจจะรอดแต่จะมีสสบางคนโดยเฉพาะคุณสุชาติกับคุณชัยวุฒิเนี่ย
ครับ
ผมว่าเป็นจุดที่น่ากลัวที่สุด เพราะว่าถ้าสมมติว่า ล้มคุณประยุทธ์ไม่ได้นะครับแต่สามารถทำให้รัฐมนตรีบางคนเนี่ยมีคะแนนเสียง ไม่ไว้วางใจเกินครึ่งหรืออะไรต่างเนี่ยนะครับที่ทำให้เขาต้องหลุดไป
ครับ
ต้องปรับครม.ต้องหลุดไปจากตำแหน่งพอหลุดไปจากตำแหน่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือการที่ต้องปรับครม.ปรับครม.เมื่อไหร่เนี่ยครับกระเพื่อมอย่างรุนแรง
อืม
อาจารย์สุขุมนวลสกุลเคยบอกว่าสสทุกคนนะครับเป็นรัฐมนตรีวันเดียวก็เอา
ครับ
คือหลายคนบอกว่าเฮ้ยจะเสี่ยงไปทำไมเหลือเวลา
อืม
น้อยน้อยเหลือเกินจะตั้งทำไม เป็น รัฐมนตรีวันเดียวก็เป็นเพราะว่าเขาจะได้ชื่อตลอดเวลาว่าอดีตรัฐมนตรี ช่วยว่าการอดีตรัฐมนตรีว่าการชื่อนี้จะอยู่ตลอดไปชั่วกาลนานต่อให้เป็นวันเดียวก็ตามทีนะครับฉะนั้น
อา
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ถ้าเกิดมีการล้มรัฐมนตรีบางคนในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ เพราะผมเชื่อว่ามีคนมีดาบอยู่รอเสียบอยู่เยอะครับเสียบคนเล็กๆพวกนี้เสียบง่ายเสียบพลเอกประยุทธ์เสียบยากฉะนั้นถ้าเสียบรัฐมนตรีเล็กๆเหล่านี้ได้เมื่อไหร่นำไปสู่การปรับครม.มันจะไม่ใช่กระเพื่อมแม้แต่พลังประชารัฐนะฮะ
ครับ อืม อ๋อ ครับ
พรรคการเมืองอื่นผมก็เชื่อว่าจะกระเพื่อม
อืม
เหมือนกันเพราะว่า คุณสังเกตขึ้นใต้น้ำในพรรคประชาธิปัตย์ที่มีการพูดถึงคุณนิพนธ์อะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกร้องให้มีการปรับอยู่มันจะมีอาจจะมีพรรคเดียวที่ค่อนข้างนิ่งมากก็คือภูมิใจไทย
ครับ
แต่พลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์มีรอยกระเพื่อมแน่นอนครับถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ
ครับครับขออนุญาตนิดนึงครับพี่ตุ้มคือไหนๆพูดถึงเรื่องของสภาขึ้นมาแล้วผมก็นึกถึงเรื่องของพรบสุราก้าวหน้ากับสมรสเท่าเทียมขึ้นมาพี่ตุ้มแปลกใจไหมฮะที่พรบสองร่างนี้ของฝ่ายค้านจู่ๆก็ผ่านเฉยเลยฮะ
ครับ ก็แปลกใจอยู่ <laughs> แปลกใจอยู่เหมือนกันแต่ขณะเดียวกันผมรู้สึกว่ามันเป็นพรบที่ค่อนข้างก้าวหน้ามากนะครับมันจะมีคนหนุ่มสาวอยู่จำนวนไม่น้อยที่เห็นด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ของรัฐบาล
อ๋อ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะสุราก้าวหน้าเนี่ยจะเจอวาระ2วาระ3ผมว่าจะหนักเพราะตอนนี้
ครับ
ใครก็ตามที่มีผลสะเทือนจากสุราก้าวหน้าเนี่ยคงจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับสมรสเท่าเทียมเนี่ยผมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่อะค่อนข้างเห็นด้วยแต่มันเพียงแค่พรบฉบับไหนของรัฐบาลของอะไรต่างๆนี้เท่านั้นเองครับซึ่งสุดท้ายแล้วพอวาระ2วาระ3มันก็จะเกลี่ยเข้าไปกันเองครับ
ครับ อืมอืมครับครับทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นนะฮะที่วันนี้นักข่าวก็ไปถามนายกเหมือนกันก็คือนิด้าโพลนะครับที่ออกมาเผยผลสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองแล้วคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งแซงมาหมดเลยนะฮะแซงทั้งพลเอกประยุทธ์แซงทั้งคุณพิธาแซงทั้งกลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจจะเลือกใครนะครับตัวเลขตรงนี้พี่ตุ้มว่ามันสะท้อนไปจนถึงการเลือกตั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้าเลยไหมฮะ
ครับ ครับ มันก็มีเวลาตั้งหลายเดือนนะครับคะแนนนิยมแต่ละคนนี่มันมีโอกาสพลิกไปตามเรื่องราวที่ทำกระแสที่เกิดขึ้นฉะนั้นมันยังไม่ใช่เป็นตัวยืนยัน
ครับ
100% แต่ถ้ามันตัวเลขมันยังรักษาระดับและยังพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับน่ากลัว
อืม ครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆก็คือนิดาโพลตอนผู้ว่ากทม
อืม
คุณชัชชาตินำมาโดยตลอดนะครับนำแล้วก็ทิ้งระยะแบบนี้ตลอดเลยนะครับฉะนั้นพอทิ้งมา2ครั้ง3ครั้งเนี่ย
ครับ
สำหรับผมเนี่ยผมเชื่อแล้วว่า 100% คือมันห่างมาก
อืม อืม
คะแนนอันนี้ก็เหมือนกัน กระแสพรรคมันจะเป็นอย่างนี้แต่กระแสสสเขตมันก็ไม่แน่เพราะมันเป็นความนิยมในบุคคลนะฮะแต่ถ้าสมมติแบบนี้มันสะท้อนกระแสพรรคได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ อืม อ๋อ พี่ตุ้มผมถามต่อนิดนึงว่าอันนี้เป็นชัชชาติเอฟเฟกต์ด้วยไหมฮะว่าการที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีคะแนนนิยมพุ่งพรวดขึ้นมาเลยเนี่ยในการสำรวจรอบนี้ส่วนหนึ่งมาจากกระแสของอาจารย์ชัชชาติด้วยเพราะว่าอาจจะมองได้ว่าก็เพื่อไทยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ค่อยแน่ใจนะครับผมว่ากระแสคราวนี้มันน่าจะมาจากคือเพื่อไทยมันมีฐานอยู่แล้วถ้า
อืม ครับ
ดูตัวเลขนะครับผมเชื่อว่าตัวเลขส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าดูจากตัวเลขของนิดาโพลครั้งที่แล้วกับครั้งนี้เนี่ยตัวเลขที่สะบัดเข้ามาเยอะมากก็คือคนที่ยังไม่ตัดสินใจ หรือคนที่ยังไม่เลือกใครอะไรทำนองนี้ผมจำไม่ได้เขาใช้คำว่าอะไรที่สะบัดมาประมาณสัก
อืม ครับ
11% หรือไงครับบวกกันแล้วอยู่ที่คุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
ครับแล้วคุณอุ๊งอิ๊งบังเอิญเขามีอีเวนต์สำคัญที่ศรีสะเกษแล้วก็
ครับ
2-3 ครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยอีเวนต์เหล่านี้นะมันทำให้เกิดกระแสกระเพื่อมขึ้นมาได้ครับคือแต่เดิมเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งไม่ค่อยชัดเจน
อืม
แต่ครั้งนั้นน่ะ
ครับ
2-3 ครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่ากระแสคุณอุ๊งอิ๊งเริ่มชัดเจนขึ้นว่ามีโอกาสที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยครับ
ครับครับขอประชาธิปัตย์นิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งพรรคที่มรสุมเยอะมากนะครับมีแต่ไหลออกเลือดไหลออกอย่างต่อเนื่องเลือดใหม่ล่าสุดอย่างคุณสุนทรรักรงค์ก็ไหลออกอีกแล้วบอกว่าเคมีไม่ตรงกันพี่ตุ้มมองประชาธิปัตย์ไหมฮะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในยุคอยู่ในขั้นที่วิกฤตการเลือกตั้งใหญ่รอบหน้านี่จะไหวไหมฮะประชาธิปัตย์
ใช่ ครับ ผมว่า ประชาธิปัตย์ในภาคใต้เนี่ยครับเนื่องจากเลือกตั้งซ่อม2ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็พื้นที่ภาคใต้น่าจะเป็นพื้นที่แข่งขันระหว่างพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ครั้งที่แล้วพลังประชารัฐได้เยอะเพราะว่าประชาธิปัตย์
อืม
อ่อนแล้วก็อ่อนลงในขณะเดียวกันกระแสลุงตู่ ครั้งที่แล้วดีนะฮะครั้งที่แล้วในภาคใต้ดีมากแต่วันนี้ผมว่าพลังประชารัฐเริ่มเปรี้ยลง
ครับ
พอเริ่มเปรี้ยลงเนี่ยเนื่องจากมันมีคู่แข่งอยู่2คนหลักสำคัญภูมิใจไทยนี่บางเขตเท่านั้นเองนะครับแต่พอมันมี2พรรคที่เหลืออยู่เนี่ยพรรคหนึ่งอ่อนแล้วมันเป็นฐานเสียงกลุ่มเดียวกันโอกาสประชาธิปัตย์จะมีมากกว่าก็มีอยู่
อืม
การที่คุณสุนทรลาออกเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าคุณสุนทรเองก็ไม่ได้เป็น ผู้สมัครของเขตนั้นนะเพราะว่าผมจำ แกนนำของพรรคประชาธิปัตย์เองก็บอกเองว่าไม่ใช่ชื่อนี้เขามีชื่อเขาอีกชื่อหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม ครับ
ฉะนั้นการที่คุณสุนทรลาออกก็อาจจะมีความหมายว่า เขาประเมินแล้วว่าเขาจะไม่ได้เป็นผู้สมัครของประชาธิปัตย์ในเขตนั้น
อื
เพราะว่าตามรายงานข่าวอันนี้รายงานข่าวที่ผมอ่านข่าวมาก็คือว่าเขาจะไปลงพลังประชารัฐใช่ไหมครับ
ม ครับ อา
ครับ
ครับครับแต่ว่าประชาธิปัตย์ดูแล้วเนี่ยจะกลับมาฟื้นเป็นยักษ์ใหญ่เหมือนสมัยก่อนที่แข่งกับเพื่อไทยได้ในการเลือกตั้งหน้านี่
คงยากอยู่นะครับผมดูแล้ว
อืมอืม
นะครับอย่างในกทมเองจากเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็เริ่มเห็นชัด ดูจากตัว
ครับ
เลือกตั้งสกก็ค่อนข้างเยอะนะครับ คือเขาได้น้อยประชาธิปัตย์ได้น้อยกว่าที่คาดคิดเยอะประชาธิปัตย์เนี่ยมีฐานหลักอยู่ที่สำคัญคือภาคใต้กับกทมภาคใต้เนี่ย
ครับ
ผมว่าเขาคงอาจจะตี ฟื้นขึ้นมาระดับหนึ่งเพราะว่าพลังประชารัฐอ่อนลงนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยโอกาสค่อนข้างยาก
อืม
ไม่แน่ใจว่าจะสามารถจะชนะ ภูมิใจไทยได้หรือเปล่า นะ ภูมิใจไทยแรงมากๆนะครับซึ่ง
ครับ
หลายคนเชื่อว่าภูมิใจไทยจะเป็นที่สองในการเลือกตั้งครั้งหน้า อาจจะมากกว่าพลังประชารัฐด้วยซ้ำครับ
โอ้โฮ โอ้โหเดี๋ยวคงได้มีโอกาสได้มาเจาะลึกเรื่องพวกนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดนะอยากให้พี่ตุ้มช่วยวิเคราะห์สั้นๆหน่อยแล้วกันนะครับถึงการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้ผ่านมาจนเกือบจะครบวาระแล้วโดยเฉพาะเรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจที่โอเคบางส่วนอาจจะมองว่าทำดีแล้วภายใต้มรสุมที่ถาโถมเข้ามาขณะนี้นะฮะแต่บางส่วนก็มองว่าโอ้โหมันแย่มากๆเลยถ้าเป็นรัฐบาลชุดอื่นคงดีกว่านี้ต่อให้มีโควิดมีสงครามรัสเซียยูเครนก็ตามพี่ตุ้มมองไงฮะ
ครับ ผมเชื่อว่าคนรู้สึกจริงๆกับ สภาพที่ตัวเองเจอ ล้วงอย่างเช่นถ้าศัพท์นักการเมืองคือล้วงเงินล้วงกระเป๋าเข้าไปแล้วมีเงินอยู่หรือเปล่าอะไรทำนองนี้ครับคือถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะรู้สึกเวลาเขาชี้เป้าก็มีอันเดียวครับคือหมอคนที่รักษาถ้าโรคมันไม่หายเขาก็ชี้เป้าไปที่คนที่รักษา
ครับ อืม
ฉันจะบอกว่าพึงพอใจกับบรรยากาศที่ตัวเองเงินในกระเป๋าไม่ค่อยดีแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยผมเชื่อว่าชาวบ้านทั่วไปไม่พอใจค่าครองชีพสูงขึ้นเยอะอะไรต่างๆเนี่ยแม้ว่าอธิบายได้นะครับว่าเป็นปัจจัยโลกอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจริงๆก็ใช่
ครับ
แต่เพียงแต่ว่า
อืม
คนป่วยมันจะเข้าใจยากครับ <laughs> มันก็รู้สึกว่าไม่ใช่หรือเปล่านะอาจจะมีเป้าคือเขาก็รู้สึกว่ากับรัฐบาลชุดนี้ว่าผลงานและช่วงที่ผ่านมารัฐบาลชุดนี้ก็ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมา ไม่มีผลงานความโดดเด่นในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ถ้าคุณวัดไงเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของรัฐบาลชุดนี้มาโดยตลอดทำโพลไม่ว่าจะเป็นนิด้าโพลหรือซุปเปอร์โพลก็พูดถึงอันนี้เหมือนกันหมดนะครับ
ครับ อืม
ฉะนั้น อันนี้คือเป็นเรื่องใหญ่ที่ยาวนานพอยิ่งยาวนานเท่าไหร่ยิ่งทุกข์ทรมานมากเท่าไหร่เนี่ย ชาวบ้านต้องการความหวัง และวิธีการทั่วๆไปก็คือว่าถ้าหมอคนนี้รักษาไม่ได้เขาก็จะเปลี่ยนหมอ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตปกตินะครับฉะนั้นปัญหาเศรษฐกิจเรื่องนี้ผมว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ของรัฐบาลถ้าแก้ไม่ได้ไม่สามารถพลิกฟื้นได้ผมเชื่อว่าตอนนี้รัฐบาลหวังอย่างเดียวคือช่วงเปิดประเทศ นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามา
อา ครับ
จากที่จุดต่ำสุดแล้วมันฟื้นตัวขึ้นได้ รัฐบาลจะเรียกว่าสิ่งเหล่านี้คือผลงาน ฉะนั้นการยืนระยะในเชิงการเมืองคือยืนระยะให้ยาวนานที่สุดด้วยความหวังว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเปิดประเทศโควิดเริ่มคลี่คลายเศรษฐกิจเริ่มหมุนเวียนแล้วมันจะดีขึ้นนั่นผมว่านี่คือความหวังของรัฐบาลครับ
อืม ครับ